Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีที่มีครบถ้วนคุณผู้ชมที่กำลังหาคอมใหม่โน้ตบุ๊กใหม่ สมาร์ทโฟน หรือว่า gaming gear มาเป็นของขวัญปีใหม่ก็แวะไปช็อปกันได้เลยนะครับ ทั้งแบบหน้าร้านหรือว่าจะช้อปปิ้งผ่านทางเว็บไซต์ advice dot co dot th อีกทั้งทางร้านยังรองรับช็อปลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย เพิ่มเติมก็คือคุณผู้ชมยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนติดกันได้เหมือนเช่นเคยครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้มาคุยกันต่อกับตัวอย่างที่ สอง กับ Godzilla x Kong The New Empire ซึ่ง trailer ตัวนี้ก็ได้เปิดเผยข้อมูลของไททันที่เราตั้งคำถามเอาไว้จากวิดีโอก่อนหน้านะครับว่ากาคิงน่าจะไม่ได้มาคนเดียว เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ฉากแรก มันคือภาพพีระมิดท่ามกลางทะเลทราย ในตัวอย่างแรกเราจะได้เห็นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ที่คองโผล่ขึ้นมาพร้อมกับหมัดเหล็ก Power Glove เพราะว่าในตัวอย่างนี้จะขยายให้เราได้เห็นว่าตำแหน่งที่คองขึ้นมาคือพิกัดประตู Portal ที่เชื่อมต่อไปยัง Hollow Earth เกี่ยวกับการเข้าออก Hollow Earth ก็มีการขยายความมากขึ้นในซีรีส์ Monarch Legacy of Monster นะครับที่บ่งบอกว่าณพื้นที่ต่างๆบนโลกจะมีรอยแยกที่เหล่าไททันสามารถเข้าออกได้ โมนาร์คในยุคแรกจึงอาศัยเครื่องจำลองรังสีแกมมาในการดึงดูดสัตว์ยักษ์ออกมา รังสีที่ปล่อยออกมาจากไททันจะเป็นกลไกที่ทำให้ประตูเปิดออก จากนั้นเมื่อประตูเปิดมันจึงนำพากลุ่มตัวเอกให้เข้าออก Hollow Earth ได้นั่นเอง แม้ช่วงแรกจะเป็นลักษณะของการเอาตัวรอดก็ตามดรไอรีนบรรยายว่าหลายศตวรรษแห่งความปรองดองเหล่าไททันเป็นผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติ และพวกลิงยักษ์กลายเป็นผู้พิทักษ์ของมนุษยชาติคำพูดของเธอจะแตกต่างจากข้อเท็จจริงจากภาพบนผนังถ้ำที่ถูกนำเสนอในช่วงก่อนภาพยนตร์ Godzilla versus Kong นะครับ โดยภาพนั้นจะสื่อถึงสงครามการต่อสู้ระหว่างสัตว์ยักษ์ทั้งสองและมนุษย์ที่บูชาพวกมัน นั่นก็แปลว่าการสำรวจลงไปยังโลกเบื้องล่างทำให้ดรไอรีนค้นพบข้อเท็จจริงนี้ ในขณะเดียวกันมันก็ชวนให้เราคิดต่อถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความปรองดองนั้นมาถึงจุดจบจนทำให้ก็อดซิลล่าในฐานะ Guardian of Nature ต่อสู้กับพวกลิงยักษ์เมื่อครั้งบรรพกาล
And the great apes became the protectors of humanity.
สัญญาณจาก Hollow Earth ถูกเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันจะเป็นปมเนื้อเรื่องสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ เจียในฐานะมนุษย์จากชนเผ่าไอวี่ที่ครั้งหนึ่งบรรพบุรุษของเธอเคยตั้งถิ่นฐานอยู่ใน Hollow Earth ก็สามารถสัมผัสความผิดปกตินี้ได้ เธอเห็นเศษชิ้นส่วนสีขาวลอยตกลงมารอบตัวครับ นาฬิกาแสดงเวลาก็เปลี่ยนจากตัวเลขเป็นคลื่นสีแดงทรงสามเหลี่ยมที่ชวนให้คิดถึงพีระมิด ซึ่งโครงสร้างลักษณะแบบนี้ก็ปรากฏภายใน Hollow Earth เช่นกัน อาการตื่นจากฝันร้ายก็ทำให้เด็กสาวเป็นกังวลนะครับว่าจะมีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของเธอหรือเปล่า และแน่นอนว่ามันก็ได้นำไปสู่การเดินทางเพื่อค้นหาความจริง โดยมีคองเป็นผู้นำทาง ข้อสังเกตก็คือในฉากที่เห็นนิมิตมันจะปรากฏเป็นลักษณะของไททันตัวหนึ่งที่สะท้อนออกมาในดวงตาของเจีย คาดการณ์กันว่านี่อาจจะเป็นมอทรานะครับแต่อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่ามอทราได้ตายไปแล้วในอีเวนท์ที่ก็อดซิลล่าต่อสู้กับคิงกิโดราใน King of the Monster แต่ทว่าด้วยธรรมชาติของมอทราที่สามารถส่งต่อความทรงจำและก็จิตวิญญาณของตัวเองไปสู่ร่างต่อไป ประกอบกับลักษณะโครงสร้างพีระมิดที่ปรากฏใน Hollow Earth ในฉากนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกับพีระมิดบนโลกที่โมนาค้นพบตัวอ่อนของมอทราตัวแรกจนมันกลายเป็นตัวเต็มวัย ผสมผสานกับธรรมชาติของมอทราที่มักจะมีความเชื่อมโยงทางด้านจิตใจ สื่อสารกับมนุษย์เพศหญิงอยู่เสมอนะครับ โดยเราก็จะเห็นซีนที่เจียเดินขึ้นบันไดของพีระมิดที่ทอดยาวลงมา เพื่อไปสัมผัสใกล้ชิดกับบางสิ่ง ฉะนั้นด้วยองค์ประกอบเหล่านี้มอทราจึงน่าจะเป็นไททันอีกตัวที่ปรากฏใน The New Empire นั่นเอง
Godzilla, they can feel it too. Something is coming. Something even they're afraid of.
ซีนต่อมาจะเป็นการยืนยันว่าพื้นที่ที่แหว่งเข้ามาบริเวณชายทะเลนะตรงนี้ก็คือหนึ่งในทางเข้าสู่ Hollow Earth โมนาร์คได้เข้ามาติดตั้งอาคารและก็เครื่องมือที่ทำให้เราสามารถเข้าออกโลกเบื้องล่างได้ตามต้องการ ดรไอรีนบรรยายต่อว่าพวกเขาสามารถตรวจพบสัญญาณได้ ซึ่งก็จะเป็นสัญญาณเดียวกันกับที่เจีย คองและก็อดซิลล่าสัมผัสได้เช่นกัน เธอเชื่อว่าสัญญาณนั้นส่งมาจากบางสิ่งที่พวกเขาหวาดกลัว สิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าการตีความสัญญาณอันตรายนี้ไม่ได้มีต้นตอมาจากสกาคิงและไททันตัวร้ายอีกตัว แต่เป็นสัญญาณของการถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งของมอทราสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือผมไม่ได้หมายความว่ามอทราจะเป็นฝั่งตัวร้ายนะครับ แต่กำลังจะบอกว่าการเกิดใหม่ของมอทราอาจจะนำพาไปสู่สัญญาณอันตรายบางอย่างที่จะตามมา ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสมมติฐานหนึ่งที่ผมเชื่อว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
My God.
That's not just a signal. That's a call for war.
จากนั้นเมื่อกลุ่มตัวเอกออกเดินทางไปใน Hollow Earth พวกเขาจะได้เจอมินิคอง ได้เจอเยื่อหุ้มบางอย่าง ซึ่งเมื่อสัมผัส มันก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนสี ฉากนี้จึงชวนให้มีการคาดเดากันนะครับว่านี่อาจจะเป็นร่างดักแด้ของมอทรา ตามด้วยซีนที่เห็นรอยฝ่ามือของสกาคิง ดรเชปเปอร์จึงพูดขึ้นมาว่าสัญลักษณ์นี้ไม่ใช่แค่สัญญาณ แต่คือการประกาศสงคราม เกี่ยวกับตัวละครดรเทรปเปอร์ผมลองค้นดูก็พบว่ามันมีการระบุชื่อเต็มของเขาเอาไว้ด้วยนะครับ และชื่อดังกล่าวก็คือสตีเฟนแรนดานามสกุลเดียวกับวิลเลียม เคท และก็เคนทาโร่นั่นเอง มินิคองนำทางคองและกลุ่มตัวเอกไปเจอลิงยักษ์ตัวอื่นที่อาศัยอยู่ใน Hollow Earth ภายใต้การปกครองของสกาคิง สังเกตว่าลิงยักษ์ตัวอื่นนั้นให้การต้อนรับคองอย่างเป็นมิตรนะครับ แต่เมื่อสกาคิงกลับมาสถานการณ์ก็กลับตาลปัตรสองลิงยักษ์เข้าต่อสู้กัน คองใช้ขวานประจำตัวเป็นอาวุธ ส่วนสกาคิงก็ใช้กระดูกไขสันหลังของสัตว์ยักษ์ตัวหนึ่งมาปรับให้เป็นแส้ที่ติดตั้งชิ้นส่วนปลายแหลมเอาไว้ ในตอนนั้นเองไททันวายร้ายตัวใหม่ก็เผยดวงตาออกมาให้เห็น คองที่รับรู้การมีอยู่ของศัตรูผู้นี้ถึงกับหน้าเสีย จากนั้นคลื่นไอเย็นก็ถูกพ่นออกมาคองจึงใช้ Battle Axe รับพลังการโจมตีดังกล่าว ส่วนไททันตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าชิโม อสุรกายขนาดยักษ์ที่มาพร้อมกับพลังน้ำแข็งครับ ชิโมเป็นสัตว์ยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อ The New Empire โดยเฉพาะ เกร็ดข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเบาะแสเกี่ยวกับชิโมนั้นปรากฏครั้งแรกในโปรเจกต์ที่ collab กับ Call of Duty ในชื่อ ดี แอล ซี Call of Duty Godzilla versus Kong โดยเราจะเห็นภาพของมันปรากฏบนผนังถ้ำนั่นเองครับ นอกจากนั้นก็จะมีของเล่นต่างๆที่ออกมา spoil ว่าเราจะได้เห็นไททันตัวนี้ปรากฏในเรื่อง พร้อมกับชื่อเรียกต่างๆตามนี้ Godzilla ร่างชมพูก็จะใช้ชื่อว่า Godzilla Evolve มินิคองก็จะมีชื่อจริงว่าซูโก หมัดเหล็กของคองก็คือ Beast Glove นะครับ และอาวุธของสกาคิงจะมีชื่อเรียกว่า Whip Slash การเติมตัว S เข้ามาแทรกตรงกลางก็อาจจะเป็นเพราะว่าชิ้นส่วนปลายแหลมที่ติดบนแส้ก็อาจจะเป็นชิ้นส่วนที่ได้มาจากชิโมนั่นเอง เมื่อรู้ว่าตนเองรับมือศัตรูสองตัวไม่ไหวคองจึงล่าถอย แล้วผมคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คองต้องขอความช่วยเหลือจากก็อดซิลล่าประเด็นเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของก็อดซิลล่าก็น่าสนใจนะครับ เพราะมันจะมีฉากที่มนุษย์ต่อสู้กับก็อดซิลล่าที่เป็นร่างปกติ ก่อนที่มันจะระเบิดพลังออร่าออกมารอบตัว หรือก็คือ Atomic Pulse ที่เคยใช้กำจัดคิงกิโดราผมเดาว่าศึกต่อสู้กับมนุษย์ในคราวนี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร หรือว่าเป็นฝีมือของมนุษย์กลุ่มไหนนะครับ แต่ว่าในท้ายสุดมันก็ทำให้ก็อดซิลล่าได้เข้าสู่สภาวะจำศีลพร้อมกับวิวัฒนาการเป็นร่างเกล็ดสีชมพู อีกทั้งเมื่อมันกลับมาก็อดซิลล่าก็มีท่าทีที่ไม่ได้เป็นฝั่งเดียวกับมนุษย์หนักยิ่งกว่าเดิม แต่ในขณะที่คองยังพยายามปกป้องมนุษย์สองฝั่งจึงต่อสู้กันกระทั่งท้ายสุด ผลลัพธ์ของการต่อสู้ได้เปลี่ยนแปลงสถานะให้ทั้งสองกลายมาเป็นพันธมิตรที่ปรองดองกันเสมือนเมื่อครั้งบรรพกาล เหตุผลก็เพราะว่าอันตรายใหญ่หลวงได้มาเยือนพื้นผิวโลก สังเกตได้จากชีโมที่จะมีปรากฏให้เห็นในฉากสู้บริเวณใจกลางมหานครในประเทศบราซิล ของเขาต่อสู้กับสกาคิง ส่วนก็อดซิลล่าก็เข้าปะทะกับชีโมนะครับ นอกจากนั้นคุณผู้ชมจะสังเกตได้ชัดว่าขนาดของชีโมนั้นใหญ่กว่าก็อดซิลล่าอีกด้วย Ophtus แว่นกรองแสงสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆ ซึ่งสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ทางแบรนด์ก็ออกกรอบแว่นอัปเกรดในรุ่น Hover ที่ผมชอบมากครับ เพราะว่ามันเป็นแว่นทรงกลมที่ได้ทั้งแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ โดย Hover สองจุดศูนย์ จะเลือกใช้วัสดุนิตินอลที่ปกติจะใช้ในอุตสาหกรรมทางการแพทย์มาผลิตเป็นกรอบแว่น ฉะนั้นก็การันตีเรื่องความปลอดภัยและเสริมแกร่งเรื่องความคงทน ส่งผลให้ Hover สองจุดศูนย์ สามารถบิดงอได้เหยียบทับกระแทกได้สะใจแบบรุ่นอื่นในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมเลนส์ หรือถ้าคุณผู้ชมมีแว่น Hover อยู่แล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ได้ในราคาลดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทได้เหมือนเช่นเคยครับ เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วนะ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะสนับสนุนด้วยระบบสมาชิกและ Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นกัน และวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ
They just have to work together.
Now I have seen everything.